ร้าน STARBUX Store มีจำหน่าย ID เทพ All Star ให้เลือกมากกว่า 100 ID แล้วยังมี ID เทพ ID ลุงอนิเมะ Last Stand มีบริการรับจ้างฟาร์มปลดด่าน EVO ตัวละคร มีบริการ Robux กลุ่ม เติมเข้า ID ทันที แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะครับ บริการ gift เกมพาสราคาถูก และบริการอื่นๆ อีกมากมาย หาร้านปลอดภัยไว้ใจได้ แนะนำร้าน STARBUX Store จัดไปลิงก์อยู่ใต้ description สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับ คลิป เกม Anime Shadow นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง passive นะครับ มีคนถามมาเยอะมากนะครับ เรื่อง passive แต่ buff ดำเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ ว่ามันโหดขนาดไหน แต่มีคำถามโลกแตกนะครับว่า ขวาน กิจแล้วก็หมวกนะครับ ไอ้ buff แดงเนี่ยนะครับ มันอะไรดีสุดนะครับ ใน buff แดงนะ คือ buff ดำเนี่ยไอ้นี่มันดีสุดอยู่แล้วนะครับ อธิบายทีละ buff นะครับ Berserk นะครับ ก็จะตีนะครับช้าลงนะครับ 50%ตีแรงขึ้น 75 และตีบอสแรงขึ้น 100%นะครับ ก็ตีบอสแรงขึ้นอีก 1 เท่าตัวนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายทีละ part นะครับกับ monster ให้ดูนะครับสึนามินะครับเป็น buff ใหม่นะครับ บวก damage เลย 85%นะครับ บวก damage บอส125 แล้วก็ลดการโจมตี 1 hit นะครับ ก็คือตัวไหนตี 5 hit ulti ก็จะเหลือแค่ 4 hit ulti นะครับนี่ ก็ ดูจากรูปการแล้วนะครับสึนามิดีกว่า Berserk นะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ทั้งสึนามิทั้ง Berserk แล้วก็อีกอันนึงคือกริดนะครับ ก็มีคนถามเยอะนะครับว่ากริดนะครับกับสึนามินะแล้วก็ Berserk นะครับ เดี๋ยวผมลองสึนามิกับ Berserk ให้ นะครับ ว่าอันไหนชนะเมื่ออันไหนชนะมาลองสึนามิกับกริดให้อีกทีหนึ่งซึ่ง ตัวละครนะครับ นี่เราดูด้านหลังนะ สีแดงนี่คือ buff Berserk นะครับ buff Berserk จะเป็นสีแดงนี้ นี่ครับจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนกิจจะเป็นแบบนี้นะครับกิจก็จะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆ5แฉก6แฉกเนี่ย นี่คือกิจนะครับ ส่วนที่เป็นวงกลม ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอย่างเงี้ยนะครับ ที่ระเบิดเนี่ยนี่คือ buff ซึนามินะครับ รูปหมวกเนี่ย buff ลูกหมวกนะครับซึนามิ นี่ดูได้นะครับง่ายๆโอเค เดี๋ยวไปลอง test กับ ถ้าบอสด่านล่าสุดเลือดมันเยอะไป งั้นเป็นด่านรองสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้อง test กับบอส test กับบอสด้วย test กับมอนด้วย step แรกนะ ถ้า test กับมอนอ่ะผมว่า กิจอ่ะยังไงก็ชนะนะครับ กิจยังไงก็ชนะ ผมขอไม่ test ขวานนะครับ เพราะขวานอ่ะยังไงสู้ไม่ได้นะครับขวานตัวนี้นะครับ กับ หมวกนี่นะครับนี่เดี๋ยว test ให้กับบอสว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ แต่เดี๋ยวขอไป test บอสก่อนเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมา test 2ตัวนี้กับมอนธรรมดา ก็ต้อง test กับบอสด้วยดิเพราะว่าซึนามิมันต้องตีบอส เพราะถ้าไม่ใช่บอสอะซึนามิมันจะ ซึนามิขวานอะสู้กิจไม่ได้แน่นอน โดยส่วนตัวผมให้กิจนะ แต่มีคนจัดอันดับอะเขาให้ ซึนามินะครับอันดับ2รองจาก buff ดำนะซึ่ง มันก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่า buff ที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวผมขอเอานาฬิกาขึ้นมาจับเวลานะครับแต่ไม่รู้นะว่าตัดต่อผมใช้โปรแกรมตัดต่อใหม่นะจะเอาเวลาแทรกขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับอาจจะเอาเวลาแทรกขึ้นมาไม่ได้งั้นก็ขอ test จาก ที่อยากรู้ก็คือ42กับ42นะครับ2อันนี้อันไหนดีกว่ากันนะครับ หวานนะครับลองนะครับมายิงใกล้ๆดิยิงใกล้ๆ3 2 1 test ก็ ไม่รู้จะหาปุ่มเจอไหมนะครับ62เนี่ย ต่อหมัด นะแต่ตีช้ามาก โป้งโอ้ดอกเดียวกับตาย เท่าไหร่ไม่ได้ดู 1.79 1.79 แล้วมันตีช้านะครับ 1.79 แล้วตีช้ามาก แต่ก็เร็วนะแต่ก็เร็วล่อไป21วิเองนะครับประมาณ21วิ โอเคคราวนี้มาซึนามินะครับ21วิ เลเวลเท่ากันนะครับเลเวลเท่ากันพลังโจมตีเท่ากันป่ะ31 32โอ้พลังโจมตีก็ต่างแล้วก็ซึนามิไม่ลดความเร็วการโจมตีนะครับ3 2 1กด เนี่ยตีเร็วนะครับตีเร็ว skill โป้งโอ้ แรง 2M แรงกว่า โอ้โหจบเลย จบ13วิเดี๋ยวผมขอลอง test ใหม่นะผมจับเวลาผิดหรือเปล่า แล้วมัน13วินะครับ ซึนามินะครับ ซึนามิมันย่อมันเอาอะไรที่ย่อTSU นะครับ T Y TSU นะครับ13วินาที นะครับ13วินาทีโอเคเดี๋ยวจับเวลาใหม่3 2 1จับ โอ้โหล่อไป9วิแล้วอะ ล่อไป9วิ13 14 16โอเค17วินะครับ17วิ ถ้า Berserk 17วิ ซึ่งเห็นป่ะเวลามันสู้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้แรงกว่าด้วยนะครับแล้วก็ใช้เวลาเยอะกว่าก็ Berserk นี่คือจัดอันดับว่ากากสุดเลยนะครับ Berserk กากสุด โอเคคราวนี้มาไล่นะครับ เมื่อกี้เขา damage 30นะครับตอนนี้เหลือแค่ 5K งั้นผมขอปรับ ปรับบอสลงไปนะครับ1ด่าน ปรับบอสลงไป1ด่านก็จะเป็นนี่นะครับ 1.2M นะ 1.2M โอเค คราวนี้กิจนะครับดูดิว่าจะไหวหรือเปล่า เซตเวลา3 2 1กับกิจ น้องอาจจะไม่เห็นเวลานะแต่คือพี่อัดไว้อยู่นะครับ โอ้ น่าจะนานอยู่เนี่ยเพราะว่า4รอบตาย skill เวลาก็ดีอยู่นะเพราะมันตีเร็วมากเอาโทษทีให้ดูนะครับว่าก่อนมันตี1 2 3 4 5 5ฮิตผมไม่ได้เปิด skill นะครับไม่ได้เปิด skill แอนิเมชัน นี่ โอเคจบก่อนนะครับ32วิ <coughs> เป็น buff กริดนะครับกริด GL นะครับ GL 32วิ <coughs> 32วินะครับถ้ากิจตบ ชนะนะครับก็คือสำหรับผมก็กิจอันดับหนึ่งแต่คือผมว่ากิจสู้ไม่ได้ นะครับกิจน่าจะสู้ไม่ได้ถ้าตีกับบอสกิจน่าจะสู้ไม่ได้ โอเค3 2 1แต่ถ้าเรา กี่ฮิตตี เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดูไม่ได้นับ1 2 3 4ฮิตโอ้โห โอ้โห อย่าเพิ่งนะ จบแล้ว18วิ โอ้18วิครับ งงเลยอย่าเพิ่งนะ เลเวล27ตี 6,000 กิจตี 5,700 โหต่างกันมากเลย อย่าเพิ่งนะลองเดหมัดเท่าไหร่ หมัด 13,000 skill โห 400,000 หมัด 13,000 skill 400,000 ลองกิดดิ โอ้โหหมัด 5,000 skill 150,000 160,000โอ้โห จบข่าวโอเค รู้แล้วถ้าตีบอสยังไงซึนามิอันดับ2รองจาก buff ดำนะครับอ่ะงั้นเรามา test ถ้า ยังไงก็ สู้ไม่ได้หรอกถ้าเนี่ย <coughs> ถ้าตีมอนนะครับมอนเลือด 800,000 นะมอนเลือด 800,000 โอเค 2 3 2 1กด โอเคตัวนี้ถึงก่อนนะครับตัวนี้ถึงก่อนเราต้องบวกเวลาให้ตัวนี้นะถ้าตัวนี้ตายก่อนต้องบวกเวลาให้ตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้กดเป็นตัวอันดับ2นะครับ นี่ต่อยเร็วมาก ตึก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  skill นี่คือกิจนะ เห็นไหมครับ คือถ้าไม่ใช่บอสอ่ะ เนี่ย สูสีกัน โอ้ใช้ได้เนี่ย ถ้าใครได้ buff สึนามินี่ควรหยุดเลยนะ ถ้าจัด tier ที่ผมให้อ่ะนะครับ ถ้าจัด tier สำหรับ buff แดงนะครับ buff แดง ซึ่ง buff อื่นอ่ะ ถ้าพูดถึง damage น้องตัดไปได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึง damage คือสมอง up level กระเป๋าฟาร์มตังนะครับ เพิ่มตัง 75 นะครับ 75% นะครับ แล้วก็ lucky นี่ก็เอาไว้สุ่มไข่ ไอ้กอบบินนี่ก็คือเพิ่มตัง 50 แต่เพิ่ม damage 40 นะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่มตัง 75 เพิ่ม damage 25 ซึ่งผมว่าตัดออกก็เอากอบบินออกก็ได้นะ ไม่รู้จะเอามาทำไม buff เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำไม แต่อ่ะถ้าให้จัดอันดับ damage นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 3 buff คือกิจนะครับ แล้วก็ซึนามิ แล้วก็ Berserk ส่วนกอบบินเนี่ย อย่าไปเทียบเลยครับ เพิ่ม damage 50% อันนี้อย่าไปเทียบเลย ซึ่ง buff นี้ยังดีกว่าเลยนะครับ buff เนี้ยตีเร็ว 50 นะครับ ตีเร็ว 50 เพิ่ม damage 20 นะ ยังดีกว่า ดีกว่าอย่างเยอะนะ หรือว่าไอ้นี่ก็ได้ ไททันก็ได้ ยังดีกว่า ถ้าจะใช้กอบบิน ก็จัดอันดับให้นะครับซึนามินะครับ อันดับ 1 ใน buff แดงนะครับ รองลงมาจะเป็นกริดนะครับ แล้วก็ Berserk แต่ถ้าคุณจะเอาทำทีมตีบอสนะครับ ให้หา 2 buff นะครับซึนามิกับ Berserk เพราะว่าถ้าตีบอส ผมว่ากิจสู้ Berserk ไม่ได้ เพราะ Berserk มันตีบอสแรง 2 เท่าเลยนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็จะนานนิดนึง แต่ก็ได้ข้อสรุปเรื่อง buff นะครับ จะได้เห็นกันเลยนะครับว่าถ้าน้องได้ buff ซึนามินะ ดีใจได้เลย แม่งดีมันแรงแรงมาก แรงแบบ แรงวัวตายควายล้มอ่ะก็แรงเลย อ่ะลองอีกทีนึงลองอีกทีนึงเนี่ย ดูความเร็วมันนะ ความเร็วนี่เร็วนะครับ นี่ตี4ฮิตโป้งโป้งเนี่ย ดูดิ คือไอ้นี่มันรัวนะครับ มันรัว ช้าแต่ดอก400,000นะครับ ไอ้นี่รัวนะครับ ดอก160,000ซึ่งจะเรียกว่ายังไงอะ damage ต่อวินาทีอ่ะซึนามิดีกว่าเยอะเลยนะครับซึนามิดีกว่าเยอะ ซึ่งผมมีกิจหลายอันมาก ผมคงต้องเปลี่ยนหาซึนามิและ เห็นซึนามิแรงขนาดนี้คือคงต้องถอยแล้ว ยอมจริงมันแรงจริงครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเขาจัด tier ให้อันดับแบบรองจาก buff ดำโอ้พอใช้เองรู้เลยนะครับ ขนาดเป็นบอสเนี่ยยังแรงไม่ใช่บอสก็สูสีกับ buff กิจนะครับ สูสีกับ buff กิจก็ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
ทูตสวรรค์จะมาเพราะลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วม